เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ใน Google Earth กันนะครับ ตรงนี้คือสามเหลี่ยมมรกต เนี่ยนะครับ คือด้านบนเนี่ยจะเป็นประเทศไทย ด้านล่างก็คือจะเป็นเขมรนะครับ เนี่ยดูลักษณะเนี่ย ฝั่งประเทศไทยเนี่ยยังมีแต่ป่าไม้ และจะเป็นภูเขาสูง เนี่ยมันจะเป็นหน้าผา ฝั่งเขมรเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาสูงชันขึ้นไป เห็นไหม จะเป็นแนวยาว มันเป็นเขตแดนโดยธรรมชาติอยู่แล้วตรงเนี้ย แล้วเขมรมันก็ยังพยายามเนาะ พยายามดันด้น ขึ้นไป แล้วบอกว่าเป็นพื้นที่ของเขมร ดูเนี่ย เห็นไหม ยาวเป็นแนวเนี่ยเทือกเขาบรรทัด เอ้ยไม่ใช่เทือกเขาพนมดงรัก เห็นไหมเนี่ย ฝั่งเขมรเนี่ยมันจะโล่งๆมันไม่มีป่าไม้ไงเนี่ยดูที่เนี่ย ทรัพยากรอะไรมันไม่เหลือแล้วตัดหมดเห็นไหมเนี่ย แล้วยังมาปากดีว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขมร แอบขึ้นมาตัดไม้ ก็โดนเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับขังคุกในประเทศไทย และไม่ลองข้ามไปฝั่งลาวบ้างล่ะ เนี่ย ไม่กล้าสิเพราะว่าฝั่งลาวเอาจริง โผล่เข้าไปโดนยิงตายคาที่เลยนะเนี่ย แต่ฝั่งไทยนะใจดีอารมณ์อร่วย เห็นไหมเนี่ยดูสิเนี่ย แล้วจุดตรงสามเหลี่ยมมรกตตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นป่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย พยายามขึ้นมา เนี่ยสามเหลี่ยมมรกตช่องบกเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ พื้นที่ของประเทศไทย จะเป็นป่าเป็นอุทยานแห่งชาติซะส่วนใหญ่ เขมรไม่เหลือแล้วไง เนี่ยเห็นไหม เป็นหน้าผาสูง ในสัญญาสยามฝรั่งเศส ก็บอกอยู่แล้วว่า แบ่งปันเขตแดนก็คือ ที่สันปันน้ำเห็นไหมเนี่ยตรงหน้าผาเนี่ยเป็นสันปันน้ำเห็นไหมเนี่ย มึนมากมึนอย่างงี้คุยไม่รู้เรื่องเขมรเนี่ย กูจะเอาให้ได้ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดูฝั่งเขมรที่เห็นไหมน่ะ มัน เห็นไหมเนี่ย มันเป็นหน้าผาสูงชันขึ้นมาอย่างเงี้ย ฝั่งไทยกับฝั่งเขมรดูสิฝั่งไทยไม่ได้ป่าไม้ แต่ฝั่งเขมรเนี่ยดูแล้ว เตียนโล่งหมดแล้ว ไม่เหลืออะไร เห็นไหม เพราะเส้นแบ่งปันเขตแดนมันเป็นสันปันน้ำ เนี่ยเห็นไหม ก็ยังพยายามดูดิ กูไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยเห็นไหม ฝั่งเขมรเนี่ยมีแต่หน้าผาล้วนๆ แต่ฝั่งไทยมันจะอยู่สูงไงมันสูงมันเป็นภูเขาขึ้นมาแล้วเขมรเนี่ยอยู่ พื้นราบ แล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของเขมร แสดงว่าคุณเนี่ยไม่เคารพ กฎกติกาเลยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาแล้วคุณจะขึ้นมาทำไม คุณอยู่ข้างล่างของคุณมันก็ดีอยู่แล้วไง นี่มันหาเรื่องกันชัดๆเลยใช่ไหมเนี่ย ยาวเลยนะเนี่ยจนตั้งแต่สามเหลี่ยมมรกตเนี่ย ไปจนถึง ช่องสะงำจังหวัดศรีสะเกษ เนี่ยเป็น เทือกเขายาวไปมีแต่ป่าไม้อะ เห็นไหม เนี่ย มันเป็นเทือกเขากั้นพรมแดนอยู่ แล้วคุณจะขึ้นมาลุกลาน ประเทศไทยทำไม มันก็เห็นกันตรงๆอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เขต กั้นเขตแดนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยาวจนมาถึงอุทยานแห่งชาติตาพระยา เห็นไหมเนี่ย ดื้อมึนตาใสจริงๆฮุนเซนเนี่ยนี่โอ้โห ไล่ก็ไม่ไปด้วยนะ คือเหมือนจะไปแต่กูก็จะมาใหม่กูไปเนี่ยกูมาใหม่เงี้ย สนโลกอะไร สมควร กดดันหนักๆบีบหนักๆ คือไม่ต้องไปใจดีกับพวกเขมร ยิ่งใจดีมันยิ่งได้ใจ ไม่ต้องประนีประนอมหรอก เพราะไทยใจดีเกินไปไงเลยเป็นแบบเนี้ย เพราะความใจดีอารมณ์อร่วย สงสารไง แต่เขมรก็ทำตัวไม่น่าสงสารเลย ดูดิเนี่ย มันเป็นพื้นที่อย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่ สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเขาก็แบ่งเส้นเขตแดน กันถูกต้องอยู่แล้วก็คือมันเป็นเส้นพรมแดนโดยธรรมชาติคือไม่ต้องมาปักปันเขตแดนใหม่เลย มันเป็นของมันอยู่แล้วธรรมชาติเลย แล้วยังจะมาหาเรื่อง บุกรุก ขึ้น หน้าผา แล้วก็มาอ้างว่าเป็นพื้นที่ของตัวเอง หน้าไม่อายจริงๆหน้าด้านมากเลยนะ เขมรเนี่ย ควรกดดันให้หนักๆอย่าให้มีสิทธิ์ลืมตาอ้าปากได้ น่าเกลียดมากเลยฮุนเซน ตรงนู้นก็จะเอาตรงนี้ก็จะเอา ทางรัฐบาลไทยก็โอ้โห ดูเฉยแฉะ กลัวแต่ กระทบความสัมพันธ์ และเขมรน่ะมันคิดถึงความสัมพันธ์เราบ้างไหม เปล่าเลย กูได้กูจะเอากูไม่ยอมเสียเปรียบ แล้วรัฐบาลไทยล่ะทำอะไรอยู่ กลัวอะไรเหรอ มันเป็นพื้นที่ของไทย และที่วลีที่พูดว่าแม้ตารางนิ้วเดียวก็ไม่ยอมเสีย แล้วที่มันลุกล้ำเข้ามานะ ทำอะไรมันได้มั่ง ไม่เด็ดขาดเอง แล้วอย่างนี้จะมาโวยวาย โวยวายเพื่ออะไร มันต้องทำตั้งแต่ต้นแล้ว มันต้องทำให้เด็ดขาด ทำอะไรก็เกรงใจเกรงใจทำไม ในภูมิภาคเนี้ย ไทยลาวพม่าเขมร สามประเทศเนี้ย ต้องพึ่งพาไทยทั้งนั้น เรากลัวอะไรเหรอ ผลประโยชน์อะไร คือเราตัดขาดจากสามประเทศเนี้ยเราอดตายเหรอ เปล่าเลย สามประเทศนี้เนี่ยจะอยู่ไม่ได้ สามประเทศนี้มีแรงงานอยู่ในประเทศไทยเท่าไหร่ มีแต่พึ่งพาไทยทั้งนั้น แล้วเราจะต้องมัวเกรงใจอะไร ทำตัวให้สมกับเป็น ประเทศ ที่เจริญ ที่ใหญ่กว่า ทั้งเศรษฐกิจ ประชากร และกองทัพ แต่นี่ทำตัวเหมือนอะไรอะ เหมือนเป็นลูกกระจอกเขาอะ ไม่เข้าใจ ทำอะไรก็เกรงใจไปหมด กลัวกระทบความสัมพันธ์สัมพันธ์อะไร ต้องแสดงบทบาทหน้าที่ให้เหมือนสมกับเป็นประเทศที่เขาพึ่งพาอาศัยเรา ไม่ใช่ว่าเราต้องไปพึ่งพาอาศัยเขา ขู่เขาบ้างก็ได้กดดันเขาบ้างก็ได้ แสดงอำนาจบ้างก็ได้คือเขาไม่ว่าหรอก ให้เขาเกรงบ้างให้เขาเกรงใจบ้าง นี่เขาไม่เกรงใจเราเลย เขานึกอยากจะทำอะไรก็ทำ เหมือนเห็นเราไม่อยู่ในสายตาอย่างเงี้ย รัฐบาล ยุคนี้บอกได้เลยว่ามันอ่อนแอมาก พื้นที่ก็โดนบุกรุก และจีนเทาอีกเกลื่อนเมืองไปหมด แล้วจะจัดการยังไง ทั้งศึกนอกศึกในโอ้โห เละตุ้มเป๊ะ จะปล่อยไว้อย่างเงี้ยเหรอ คนที่มีอำนาจทำไมไม่จัดการไม่ดูแล ให้มันดีขึ้นมาบ้าง ให้ประชาชนได้อุ่นใจบ้าง ว่ากูอยู่แบบ จะไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่าเมื่อไหร่ จะโดนประเทศอื่นมายึดประเทศไป ฝากรัฐบาลดูแลด้วยนะครับ